สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็จะสาธิตวิธีการใช้งานโปรแกรม NEXTO ในหัวข้อการสร้างใบเสร็จรับเงินของค่าบริการนะคะ ขั้นแรกค่ะ กดตรง 3 ขีดมุมซ้ายมือบนค่ะ จากนั้นเลือกหาใบเสร็จรับเงินบริการนะคะ กดเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้านี้นะคะ แล้วเราก็กดเครื่องหมายบวกเพื่อสร้างใบเสร็จรับเงินบริการค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะ เช็คตรงวันที่ค่ะ ให้เป็นวันที่ที่เราได้รับชำระเงินนะคะ ได้แล้วก็กดตกลงนะคะ จากนั้นเรามาเช็คตรง Invoice อ้างอิงนะคะ กดตรงรูปมือข้างหลังค่ะ เพื่อดึงข้อมูลนะคะ อันนี้จะเป็นข้อมูลของใบแจ้งหนี้บริการนะคะ ของบริษัท PP ค่ะ ให้เราเลือกรายการได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็เช็คข้อมูลเลยค่ะว่าจำนวนครั้งของค่าบริการถูกต้องไหมจำนวนเงินถูกต้องไหม ส่วนลดถูกต้องไหมนะคะ แล้วก็ดูตรงวิธีการชำระเงินนะคะ จะมี 3 ช่องทาง มีเงินสด บัตรเครดิต แล้วก็การโอนจ่ายนะคะ ครั้งนี้นะคะเราจะใช้เงินสดนะคะ ให้เราใส่จำนวนเงินได้เลยค่ะ 422 บาท 75 สตางค์นะคะ แล้วก็ดูตรงส่วนถัดมานะคะ ก็คือรายการเงินมัดจำค่ะ อันนี้จะไม่มีเงินมัดจำนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เช็คข้อมูลอีกครั้งหนึ่งเพื่อความถูกต้องนะคะ แล้วเราก็กดติ๊กถูกเพื่อเซฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใบเสร็จรับเงินบริการขอบคุณค่ะ